สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างนะครับข้าวฟ่างเคยรับบัพติศมาหรือเปล่าครับ
เคยค่ะ
คำถามมีว่าข้าวฟ่างจำได้ไหมว่า วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับขอบคุณครับ
ชื่อธีรรัตน์ครับ
วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้ครับเพราะผมมันมากกว่า3โบสถ์แล้วครับ
ถามหมดคุณทามจำวันที่รับบัพติศมาได้หรือไม่ครับ
ขอนึกก่อนนะ นานจนจำไม่ได้แล้วว่ารับวันไหน
ครับ จำวันที่รับบัพติศมาได้หรือเปล่าครับ
วันที่ 27 ธันวาคม 2561 ค่ะ
โอ้ยจำได้
ต้องค่ะ
วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำวันกับปีไม่ได้แต่จำได้เป็นเดือนธันวา
ชื่อบ๊อบบี้ครับ
ที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้ครับ
แล้วจำวันที่แต่งงานครบรอบวันแต่งงานได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ครับจำได้ครับ
จำได้ไหมครับเลยขอตอบเลยครับภรรยาดูอยู่ครับ
วันที่ 16
วันที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
วันที่ 16 พฤษภาปี 2015 ครับ
โอ้จำได้
อ๋อใช่ไหมคะ
จำวันเดือนปีที่รับบัพติศมาได้หรือเปล่าครับ
จำไม่ได้ค่ะ <laughs> รับสองรอบนะคะ ตอนเกิดมาเหมือนแบบครบเดือนแล้วก็ผมรับบัพติศมาแล้วหลังจากนั้นก็คือครบ 15 แล้วก็รับอีกรอบหนึ่งแต่จำไม่ได้ทั้งสองวัน
ครับ
สวัสดีค่ะชื่อมีนค่ะ
วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับโอเคถือว่าไม่ได้นะครับขอบคุณครับ
ชื่อนานาค่ะ
นานาจำได้ไหมว่าวันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้ค่ะ
ถือว่าตอบไม่ได้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อพลอยนะครับ วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับอะไรครับ
เซฟครับ
วันเดือนปีที่รับบัพติศมาวันไหนครับ
วันที่ 25 สิงหาคม
ปีไหนครับ
ปี67 ครับ
ปี67ปีนี้ใช่ไหมครับโอ้ถูกต้องเก่งมากครับเฮียวิวัฒน์จำวันเกิดในพระคริสต์วันรับบัพติศมาวันเดือนปีได้หรือเปล่าครับ
จำไม่ได้ฮะ เพราะมันผ่านมาหลายปีแล้ว ประมาณ 8-9 ปีแล้ว
ขอขอบคุณพี่น้องชาวคริสตจักรซีโอนสายไหมที่ร่วมตอบคำถาม Q&A ครับ ถึงแม้ว่าวันรับบัพติศมานะครับเป็นแค่สัญลักษณ์ครับไม่ใช่วันสำคัญ แต่ก็ถือว่าเป็นวันเกิดใหม่ในคริสต์ครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ และขอเรียนเชิญที่คริสตจักรซีโอนสายไหมซอย 24 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราจะมีคลิปเทศนาครับคำพยานแล้วก็กิจกรรมต่างๆในคริสตจักรครับ สวัสดีครับ